เมืองแห่งการเรียนรู้หรือ Learning City ส่งผลต่อการพัฒนาคุณภาพชีวิตอย่างไร อะไรคือปัจจัยความสำเร็จของการพัฒนาเมืองแห่งการเรียนรู้ เมืองแห่งการเรียนรู้เกี่ยวข้องกับความเสมอภาคทางการศึกษาอย่างไร มาร่วมกันหาคำตอบในเวทีที่ระดมผู้นำท้องถิ่นและผู้เชี่ยวชาญทางด้านการศึกษาจากทั่วประเทศ เน้นว่าทั่วประเทศ เวทีนี้เนี่ยระดมความร่วมมือ และก็ขับเคลื่อนสู่เมืองแห่งการเรียนรู้เพื่อลดความเหลื่อมล้ำทางการศึกษา จัดขึ้นภายใต้ธีม Learning City ร่วมก้าวไปสู่เมืองแห่งการเรียนรู้ เพราะเมืองแห่งการเรียนรู้คือรากฐานทางการศึกษา และปัจจัยพื้นฐานที่สำคัญในการพัฒนาเมืองที่ยั่งยืน จะเป็นแค่ภาพฝันเมืองแห่งคุณภาพ หรือกลายเป็นเมืองแห่งความจริงที่สามารถพัฒนาคุณภาพชีวิตของทุกคนได้ คุณเองคือกำลังสำคัญในการเปลี่ยนแปลงครั้งนี้ อย่ารอช้า ลงทะเบียนเข้าร่วมได้ที่ลิงก์นี้เลย กิจกรรมจัดขึ้นในรูปแบบออนไลน์ในวันที่ 20 เมษายน เวลา 9 โมงถึงเที่ยง พิเศษ ผู้เข้าร่วมกิจกรรมรับประกาศนียบัตรทุกคน รีบลงทะเบียนกันเลยนะ